สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมแจ็คในช่อง blackjack studio นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองไมค์ที่เราสั่งมานะครับ นี่นะครับไมค์ที่เราสั่งมาในเมื่อ2 วันที่ผ่านมานี้ราคา 45 บาทค่าส่ง 29 บาทนะรวมกันไป74 บาท แต่ว่าวันนี้เราสั่งซื้อ 2 ชิ้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้สั่งซื้อ 2 ชิ้นในราคา 119 บาท เราซื้อหัวแปลงมาด้วยนะครับ ของแฟนนี่นะครับหัวแปลง แต่ว่าเราซื้อ 2 ชิ้น อันนี้ก็ซื้อ 2ชิ้นนะครับละ23 บาท ค่าส่ง 29 บาทเกินไป 54 บาทนะครับ แต่ว่าเราซื้อมา 2R นะครับ มันก็ลดราคาให้เหลือประมาณ 74 บาทนะครับแค่นี้นะครับ ลงเลยวันนี้เราก็จะมาลองใช้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มันหนีบตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับทุกคน อันนี้ใน เรียกว่าอะไรนะ ตรงนี้มี2ขีดนะ ของลุงโทรศัพท์ของเรามี3ขีดนะเราก็เลยต้องซื้อมาอาทิตย์ไป3ขีดจะเป็นไมค์แล้วก็หูฟังนะครับ แล้วก็เรามาเสียบที่ เสียบแบบนี้นะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ต้องเสียบในที่รูหูฟังนะครับไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ครับนี่ก็เป็นการใช้เสียงไมค์จะไมค์นะครับเรามาทดลองนะว่า เรามาทดลองพูดว่ามันจะใช้ได้ดีหรือว่ายังไงนะครับแต่ว่า มาที่ไมค์ที่ แต่ว่าไมค์ที่เราซื้อมานะครับก็ไม่ได้ดีทั้งหมดนะเราก็ต้องดูว่าแต่ละ อันแต่ละชิ้นมาก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ เสียงไม่รู้ว่าจะชัดหรือว่าจะมีสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับผมแจ๊คในช่อง blackjack studio มีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย